ก็หลายปีนะ 5-6 ปีมั้งนะที่สติกเกอร์ไลน์ก็จะฮิตมาก หนูหินก็ได้เข้ามาทำเป็นสติกเกอร์ไลน์นะครับ เพราะว่าบริษัทไลน์กับทางบริษัทของผมเองนี่ก็ ทำอันนี้ขึ้นมาก็ประสบความสำเร็จมากก็มีตั้งแต่บุคลิกเป็นธรรมดาก่อนซึ่งทางบริษัทเขาจะเอาตัวการ์ตูนของผมไปทำโดยเฉพาะเลย หลังๆมาเมื่อได้รับความนิยมมากๆก็จะเป็นพวกสติกเกอร์แบบดุกดิกดุกดิกอะไรมีเสียงมีอะไรเพิ่มขึ้นมาจนกระทั่งมาเป็นสติกเกอร์ไลน์แบบ โนนหินแห่ซึ่ง จริงๆผมก็เล่าข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่งว่าช่วงที่ หนูหินกำลังฮอตมากๆก็มีคนสงสัยว่า พื้นฐานหนูหินเป็นยังไงมาจากไหนอะไรยังไงเงี้ย ทำไมอยู่ๆก็โผล่มาที่กรุงเทพผมก็ทำเป็นหนูหิน episode <laughs> หนูหิน in โนนหินแห่เงี้ยฮะ ก็เป็นวัยเด็ก ซึ่งนี่ก็ประสบความสำเร็จมากครับได้รับการรวมเล่มนะเพราะว่าวัยเด็กๆผมก็พูดถึงว่าชีวิต มันเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานนะเขาอยู่กันยังไงหาอยู่หากิน ได้ของประเภทนี้มาแล้วมาทำอะไรกินอย่างนี้ ก็ได้รับการรวมเล่มมาประมาณ5เล่มสนุกสนานดีครับว่าเพราะว่าผมเขียนเกี่ยวกับอีสานนี่มากๆเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของคนอีสานนะ ซึ่งเขาก็จะเอ่ยถึงมากอย่างบริษัทโค้กนะฮะเขาจะทำเกี่ยวกับพวก ตัวแทนของภาคต่างๆเนี่ย เป็น ตัวแทนของโค้กภาคโน้นภาคนี้ก็ผมก็ได้รับเลือกให้ไป เขียนการ์ตูนหนูหิน ลงในโค้กก็มีกระป๋องโค้กกระป๋องกระป๋องโค้กแคนนะที่จะมีรูปหนูหินเป็นตัวแทนของคนอีสานเนี่ย แล้วก็เป็นคัตเอาท์ใหญ่มากก่อนเข้าอีสาน ที่โคราชเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ รู้สึกภูมิใจครับก็ซื้อโค้กไว้หลายกระป๋องไงเอามาเรียงไว้ที่บ้าน เอาไว้ดู